สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาต่อกันนะครับ ว่าหลังจากที่เราคัดเลือกเรียบร้อยแล้ว ดูรายละเอียดเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาหาจุดว่าตัวไหนที่เราคัดเลือกเนี่ย ได้จุดที่จะเข้าแล้วมีสัญญาณแล้วนะครับ เป็นท่าไม้ตายที่เราจะต้องทำนะครับ ถ้าเราไม่เห็นเราจะไม่ทำนะครับ ก็มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ RCL กันต่อนะครับ ขั้นแรกโฟกัสแรกที่พอเข้ามาหน้ากราฟปุ๊บเนี่ย เราก็ปรับตรงนี้ใช่ไหมครับ เหมือนที่เคยแนะนำไปแล้วนะครับ เพื่อที่อะไร เพื่อเราจะได้ขยับมันได้นะครับ เราก็ยืดหดมันนิดหน่อยอย่างนี้ แล้วก็ปรับให้มันอยู่ในระยะของเราตรงนี้ ปรับหน้ากราฟตรงนี้ให้พอดีนะครับ ไม่ผอมไม่อ้วนไม่เนี่ยอย่างเงี้ยมันผิดนะมันสูงเกินไป เราก็เอาขอบจอเรานี่นะครับ ให้มันสมดุลนะครับ เพื่อจะดู ถ้าเรายืดไปเราก็จะเห็นเพียงแค่นี้อีกมันก็การที่จะมีวิเคราะห์ภาพรวมมันไม่ชัดเจนนะเราให้ต้องเห็นอย่างน้อยคือสูงสุดต่ำสุดนะครับ อย่างตัวนี้มันมาจากข้างล่างวิ่งขึ้นมาเนี่ยเราก็ปล่อยมันไป ตัวนี้มันก็ขึ้นมาสูงสุดแล้วก็พักลงใช่ไหมครับ จุดที่เราจะต้องเห็นในกระดานของเราก็คือจุดสูงสุดตรงนี้นะครับ จุดต่ำสุดนี่นะเวลานี้พอเราเห็นแล้วเราทำยังไงขั้นแรกเรามองไปที่จุดสูงสุดและต่ำสุดตรงนี้ใช่ไหมครับ ขั้นตอนหลังจากมองไปแล้วเราก็ตีเส้นที่จุดสูงสุดเอาไว้นะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้เป็นแนวต้านมันขึ้นไปถึงเท่าไหร่ ปัจจุบันตอนนี้ใกล้สุดปัจจุบันเลยโลสุดที่มันวิ่งลงมาก็คือตรงโลนี้ตรงนี้นะครับ เราก็จะตีเส้นดูตรงเส้นปะนะครับตรงกับตัวแหลมตรงนี้ละตัว V แหลม ในนี้มี Bollinger Band ใช่ไหมครับ แล้วก็มี Zigzag Zigzag เนี่ยมันจะมาช่วยกำหนดใช่ไหมครับ หัวแหลมตรงนี้ตัว V ตรงนี้เห็นไหมครับทำ V shape ตรงนี้ก็คือทำแหลมข้างล่าง แหลมข้างล่างก็คือตำแหน่ง low เฮ้ยหัวแหลมนี่คือตำแหน่ง high งั้นเราก็จะเห็นโครงสร้างออกนะครับ high นี้ high ต่อมาเห็นไหมครับ ลดลง high ต่ำลงมาเรื่อยๆ ต่ำลง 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 เห็นไหมครับ นี่คือแนวโน้มลงนะ low มันก็จะต่ำลงมาเรื่อยๆเห็นไหมจนสุดท้าย low ลงมาอยู่ที่นี่นะทีนี้พอเราตีเส้นได้2เส้นตรงนี้แล้วนะ ส่วนเส้นพวกแนวรับแนวต้านเนี่ยก็เดี๋ยวจะก็ดูตรงจุดที่มันกลับตัวทั้งหมดนี่แหละครับ มันจะเป็นแนว ส่วนที่การที่มันแนวมันไหลลงมาแบบนี้ มันจะเป็นเส้นแนวโน้มครับ จะได้เส้นแนวโน้มนะครับ ถ้าเราตีนะครับ ตีให้ดูเลยก็ได้นะครับ นี่ถ้าเราทำฝึกทำเป็น step เราก็ตีเส้นบน ตีเส้นล่างตรงนี้นะครับ ตีเส้นแนวโน้มนะครับ จะเป็นเส้นเดียวหรือเป็นช่อง panel ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่เราจะใช้เส้นเดียวก่อน แนวโน้มลงเนี่ย เราก็ดูที่เล็งที่ยอด high หรือ low นะครับ แล้วแต่ แต่จริงๆแนวโน้มลงเราจะต้องตีที่ high นะครับ เพื่อจะดูว่าแนวโน้มเนี่ยมันใกล้สิ้นสุดแล้วหรือยัง คร่าวๆนะครับ หมายความว่า จุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดเนี่ย เราก็จะดูเล็งที่ยอดต่างๆตามยอดเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มันอาจจะมีถึงบ้างไม่ถึงบ้างล้นบ้างนะฮะ หยวนกันไปนะครับก็เอาใกล้เคียงให้เห็นเป็นแนวใช่ไหมครับ แนวก็คือแนวนี้ใช่ไหมครับ มีล้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ถึงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าใกล้เคียง เส้นนี้มันจะบอกอะไรบอกคือแนวโน้มลงใช่ไหมครับ ถ้ามันข้ามไปอยู่เหนือเส้นนี้ขึ้นไปได้ก็มีโอกาสนะครับ ใช้คำว่ามีโอกาส ที่ว่าแนวโน้มนี้มันจะหมดแล้ว นี้มันต้องทำลายโครงสร้าง โครงสร้างก็คืออะไร high พวกนี้ครับ มันต้องทำ high ที่สูงขึ้นไป สูงขึ้นไป สูงขึ้นไปนะครับ ฝั่งนี้ไล่ขึ้นไป เหมือนแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยทำ high สูงขึ้น high สูงขึ้น high สูงขึ้น เห็นไหมเป็นโครงสร้าง ขึ้น แล้วก็ low ยกไป อันนี้ พอ high สูงขึ้น ตำแหน่ง low มันก็ต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงนี้คือตำแหน่งที่เราขีดเส้นไว้นี่คือเป็นตำแหน่งที่ต่ำสุด ถ้าตรงนี้จบแล้วก็จะไม่มี new low ตรงนี้ไปอีก แต่ถ้ายังเดี๋ยวมันมีอีก เห็นไหมครับ เพราะตรงนี้เป็นไงครับ เข้าไปใกล้เส้นเห็นไหมสมมติถ้ามันชนเส้นเปี้ยงแล้ววิ่งลงมาอีกอ่ะ เบรกเส้นนี้ลงไปงั้นแหละเส้น low เราก็ต้องเปลี่ยนไปเป็น low อันใหม่ใช่ไหมครับ นี่คือดูข้างบนนะ พอเราทำแบบนี้ได้ให้เป็น step นะครับ พอเข้ามาถึงปั๊บดูตำแหน่งสูงสุด low สุดเราก็ปรับหน้าจอให้ดีนะครับ ปรับเข้ามาให้เห็นสองตำแหน่งนี้ที่สำคัญ แล้วก็ตีเส้นเฉียงนะครับให้ได้ ถ้าตีเส้นเฉียงหรืออะไรยังไม่ได้ตีไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับสำคัญสุดที่เส้น high กับ low ตรงนี้นะครับ จะเป็นท่าไม้ตาย มันเป็นไม้ตายยังไง เราก็จะใช้ตรงนี้ครับ จุดนี้ใช่ไหมครับ หลังจากที่เราตีเส้นแล้ว เราก็ดูเทียบจุดตรงนี้เห็นไหมครับ มองที่เส้นปะนะครับ เส้นปะที่ cursor กากบาทตรงนี้แนวดิ่งและแนวนอนใช่ไหมครับ แนวดิ่งก็ไหลลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ตำแหน่ง max ทีนี้เราก็มาเทียบกันนะครับ เหมือนตรงเนี้ยเป็นเหมือนเล่นเกมจับผิดภาพนะครับ ตรงนี้สูง ตรงนี้สูงใช่ไหมครับ ก็คือตรงนี้ ถ้าจะเอาให้ง่ายอีก ก็ตีเส้นในนี้ด้วยอีก ก็จะทำให้เราชัดเจนแล้วก็ง่าย high อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ กับตรงนี้เห็นไหมครับ คือวิ่งมาทำ high ทำ high จากนั้นไปมันวิ่งลงมาทำ low ทำ high ต่ำลงทำ low ต่ำลงอีก ต่ำกว่าตัวนี้นะครับ ไอ้ที่ว่า high ต่ำลง low ต่ำลงก็คือ high ตัวนี้เทียบกับ high ตัวนี้ เราจะเทียบ high กับ high เทียบ low กับ low เราจะเทียบ low กับ high แบบนี้ไม่เทียบกันนะครับ เพราะยังไง high มันต้องสูงกว่าอยู่แล้วใช่ไหม แต่ high ตัวเนี้ย ต่ำกว่า high ตัวนี้เห็นไหมครับ high ตัวนี้ต่ำกว่า high ตัวนี้เห็นไหมครับ high ตัวนี้ต่ำกว่า high ตัวนี้ประมาณแบบนี้นะครับ low ตรงนี้ต่ำกว่า low ตัวนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้เรียกว่า new low ของตัวนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ new low ของตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ได้ แต่ตรงเนี้ยตัวเนี้ยมันไม่ต่ำกว่าจุดนี้เห็นไหมครับ มันจุดลึกสุดอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นไปเนี่ยมันเบรกลงมา มาทำลึกใหม่ตรงนี้ มันก็เทียบกันแบบนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อย่างนี้ นี่ก็เป็น low เป็น low ที่มันวิ่งอยู่ในกรอบของมัน ตอนนี้ก็มาทำ low ที่นี่เห็นไหมครับ ก็ต่ำกว่า low ตัวนี้เห็นไหมครับ เราจะเทียบตัวนี้กับตัวใกล้สุดอ่ะ ตัวใกล้สุดนะครับ ตัวไกลเราก็ปล่อยมันไป ครับ ตอนนี้มาถึงตัวนี้ละ ตรงเนี้ย ใช่ไหมครับถ้าตรงนี้ปุ๊บเราก็อาจจะเทียบกับตัวนี้2ตัวนี้ดูว่าตัวไหน ลึกกว่ากันถ้าเรามันดูไม่ชัดเราก็ขยาย ปรับซะ มันน่าจะเป็นตรงนี้นะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ลึกกว่าตัวนี้เห็นไหมครับ ลึกกว่าตัวนี้ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเทียบกับตัวนี้ได้ไหมเห็นไหมครับถ้าเราลากเส้นแล้วเนี่ย ไม่ติดไม่โดนตรงนี้นะครับไม่ทับเกยกันนะ ไม่ทับเกยกันคือแบบไหน ผม ลากให้ดูนะครับจะเอาจุดนี้เทียบกับจุดนี้ได้ไหมเนี่ยเราก็ต้องลากก่อน ที่เอายอดนี้ตีกับยอดนี้นะ ถ้าเราจะเทียบกับจุดนี้ ทีนี้ตรงนี้มันไปจับที่แท่งที่ เป็นไฮของแท่ง ไม่ได้จับที่แท่งโลทำให้เราตีไม่ตรงจุด ไม่ได้ตำแหน่ง ดังนั้นเราก็เอาเมาส์ออกไปไว้ข้างนอกอย่าให้มาโดนในกลุ่มแท่งราคาเอาเมาส์ไปไว้ข้างนอกแล้วก็ดูเส้นให้มันตรงกับ ตัว V ตรงนี้พอดี ปุ๊บเด้งเด้งเห็นไหมครับอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเส้นมันตีกันไปแล้วเนี่ยมีตัวเนี้ยขวางอยู่อย่างเงี้ยเราจะเทียบจุดนี้กับจุดนี้ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันขวางต้องไม่มีการขวางแต่ชนบนแนวนี้ได้ เป็นแนวครับ แนวเส้นอย่างเงี้ยชนได้มันมาชนตรงนี้อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยนะครับได้ แต่ถ้าเราปรับปุ๊บไปที่ตรงนี้แล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้มันแหลมลึกเลยมานิดหนึ่งอย่างเงี้ยเราจะใช้ตัวนี้ เทียบกับตัวนี้มันจะผิดกฎตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าการหา divergence เนี่ยตัวนี้เราก็ดูคร่าวๆแต่ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากตรงนี้ให้รู้ว่าตรงเนี้ย low สุดแล้วเห็นไหม ตรงนี้นะ low สุด ทีนี้เราก็จะเช็คเลย เราก็จะเช็ค low สุดของตรงนี้เส้นนี้ไม่ได้ใช้ผมเอาออกก่อน low ตรงนี้นะครับต่ำสุดแล้วก็มาดูด้วย max ต่ำสุดอยู่ตรงไหนเมื่อกี้เราที่ high สุดตีไปแล้วใช่ไหมครับเราก็มาตีที่ low ต่ำสุด แล้วเดี๋ยวจะมาไล่ข้างในกันว่ามันเกิดท่าไม้ตายที่เราจะเข้าแล้วหรือยัง การเข้าใช่ไหมครับ ซื้อถูกขายแพงตำแหน่งที่ขายถูกคือ max ควรอยู่ข้างล่างนะครับ max ควรอยู่ข้างล่างไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลงฝั่งนี้เป็นแนวโน้มขึ้นใช่ไหมแบ่งครึ่งกลางตรงนี้ ฝั่งนี้เป็นแนวโน้มลงนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อที่ max อยู่ข้างล่างเนี่ย max ตัดลงมาแล้วกำลังจะตัดขึ้นเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ซื้อถูก พอขึ้นไปจะตัดลงตรงนั้นเป็นจุดแพงที่เราควรขายทำกำไร วิ่งลงมาจะตัดขึ้นจุดนี้ถูกจุดนี้แพงเราก็ซื้อถูกขึ้นไปขายแพงแบบนี้ ซื้อตรงนี้ไปขายตรงนี้ซื้อตรงนี้ไปขายตรงนี้อย่างเงี้ยเป็นรอบๆไปไล่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับแต่ฝั่งขาขึ้นเนี่ยพอเวลาเป็นขาขึ้นเนี่ยขึ้นไปนิดเดียวตรงนี้เราจะวิ่งได้ระยะมากกว่าถูกไหมครับ ลงมาตรงนี้จะได้ระยะทางลงน้อยกว่าไหมลงนิดเดียวขึ้นมันขึ้นยาวลงสั้นเพราะเป็นขาขึ้นพอเป็นขาลงเนี่ยมันลงยาวพอเรา อันนี้มันเลยเราก็ลดให้มันอยู่ในกรอบเราตัดซื้อตรงนี้ขึ้นซื้อไปขายที่ตรงนี้มาดูกันข้างบนนะครับว่าได้กำไรมากน้อยแค่ไหนเทียบกัน จุดตัดขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับมองขึ้นไปที่ข้างบน จุดตัดขึ้นนี้มันก็จะอยู่ประมาณแถวราคาแถวเส้นเหลืองแถวนี้ พอขึ้นไปข้างบนจะตัดลงตรงนี้ก็อยู่แถวเส้นเหลืองตรงนี้เห็นไหมราคาระยะมันได้แค่นี้เอง กี่บาทตรงนี้ 41.93 ไปถึงตรงนี้ 49 ใช่ไหมครับ 7-8 บาทประมาณนี้ ได้แค่นี้แต่ตรงเนี้ยเห็นไหมตัดขึ้นจากตรงนี้25 บาท เกือบ26 บาท25 บาท 80 ตังค์ ไปขายตรงจุดที่ตัดตรงนี้นู่นน่ะ นี่ ไปถึง60โอ้60 กว่าเอาแถวนี้พอ56ก็25 บาทเป็นอย่างน้อยประมาณนี้เห็นไหมครับระยะมันต่างกันเพราะว่าฝั่งขึ้นมันได้ระยะได้ดีกว่าเราซื้อในขาลงเนี่ยเราจะได้ระยะสั้นมาแล้วเราก็ต้องรู้ตัวว่าเราเล่นในขาลงใช่ไหมทำกำไรสั้นถ้าเราจะเล่นนะครับกำไรสั้นทีนี้จุดเข้าจะต้องเป็นจุดที่แม็กลงมาอยู่ข้างล่างแล้วตัดขึ้นเสมอจุดนี้เป็นจุดตัดขึ้นจุดนี้ครับจุดเข้าทุกครั้ง ขึ้นไปเล่นสั้นขายขึ้นไปขายขึ้นไปขายทำกำไรขึ้นไปขายทำกำไรก็ไปดูระยะเอาครับเห็นไหมครับว่ามันได้มากน้อยแค่ไหนไปลองแทงในใจดูแบบนี้ครับเราซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ซื้อตรงนี้ขายตรงนี้เราจะทันไหมเพราะบางทีมันสั้นมากนะครับ กฎมันเป็นอย่างนี้นะครับ ซื้อถูกขายแพงก็คือตอนที่ตัดขึ้นน่ะถูกตอนจะตัดลงเนี่ยแพงเพราะฉะนั้นเราอย่ารอให้มันตัดลงขึ้นไปปั๊บแท่งเทาๆเนี่ยหดสั้นแท่งแรกขายแล้วถ้าเรารอไปอีกให้มันตัดตรงศูนย์ตรงนี้ตรงนี้จะตัดกันพอดีใช่ไหมเราจะเสียระยะกำไรไปเยอะ งั้น พอแท่งเทาๆเนี่ยถ้าเราเห็นไม่ชัดเราก็ขยายมันเลยครับ เห็นไหมครับเพื่อที่จะให้เห็น ชัดๆตรงนี้นะครับ มันก็จะได้อยู่ละแวกข้างบนเหนือเส้นเหลืองนะครับจะได้ราคาตรงนี้ดีกว่าแต่ถ้าเรารอตัดเนี่ยมันจะมาถึงแถวเส้นเหลืองไปแล้วแถวนี้เราจะเสียกำไรตรงนี้ไปเยอะนะครับ นั่นคือจุดออกนะจุดเข้าก็คือตัดขึ้นเสมอยิ่งถ้าอยู่ด้านล่างศูนย์ด้วยตัดขึ้นขึ้นไปขายเหนือศูนย์ด้วยยิ่งมันก็จะดีแต่ว่าแค่ตรงนี้กำไรมันน้อยตรงที่มันเป็นขาลงนี้จุดจบท่าไม้ตายคืออะไรพวกตรงนี้มันยังไม่ส่งสัญญาณจบ ยังไม่ใช่จุดที่เป็นท่าไม้ตายแต่สามารถเล่นสั้นได้ตรงนี้ครับโลนี้เห็นไหมครับก็คือโลนี้ตรงนี้นะครับเขาวิ่งจากไฮตรงนู้นเดี๋ยวผมย่อตรงนี้ให้อยู่ในกรอบให้เห็นชัดก่อน เห็นไหมครับเราตีเส้นตีเส้นที่ low กับ high เห็นไหมครับตรงนี้ max พวกนี้มันล้นออกมาเห็นไหมครับมันดูยังไงเราก็มาดูสิว่าเอ้ย ทีนี้เราจะดู max เวลาเราดู max ปุ๊บเนี่ยราคาเนี่ยเราจะดูจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดใช่ไหมครับพอดู max เนี่ยเราจะดูจุดสูงสุดถ้าอยู่เหนือศูนย์สูงสุดอยู่ตรงไหน ใต้ศูนย์ลงมาสูงสุดอยู่ตรงไหนก็คือลูกนี้กับลูกนี้เลย เห็นไหมครับลูกนี้กับลูกนี้เลย ทีนี้ตรงนี้ฝั่งสูงสุดเนี่ยมันยังไม่มี new high แล้วก็เข่าเตี้ยกว่าลูกนี้ใช่ไหมครับแสดงว่าถ้าข้างบนยังไม่จบ ถ้าไม้ตายข้างบนยังไม่จบแต่นี้ตอนนี้มันกำลังไหลลงข้างล่างใช่ไหมครับ ท่าไม้ตายข้างล่างจะจบก่อน จบตรงไหนก็คือถ้าจบเมื่อไหร่มันก็จะหยุดลงแล้วก็เตรียมกลับขึ้นนั่นคือจุดที่เราจะเริ่มเข้าตรงนี้พอมันไหลลงมาใช่ไหมครับ ก็ลงมาสุดลึกสุดเลยคือตรงนี้ผมเส้นมาตีไว้ ลึกสุดที่นี่เห็นไหมครับเส้นนี้ วิ่งข้ามขึ้นไปตรงนี้กลับขึ้นไปวิ่งกลับลงมา กลับมาที่โลตรงนี้เห็นไหมครับ แม็กอยู่นี่เทียบกับตัวนี้เห็นไหมครับ แม็กก็ตื้นกว่า อันนี้ก็ไม่ลง new low จากจุดนี้กับจุดนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็ขึ้นไปแล้วก็ลงอันนี้ก็ลงมาไม่มีอะไรสวนทางกันเลยอันนี้ก็ลงมาอันนี้ก็วิ่งขึ้นอีก อันนี้เตี้ยกว่าจุดนี้ไหมเพราะเราเทียบยอดกับยอดเทียบก้นกับก้นตรงนี้เห็นไหมครับก้นเขาตรงนี้ตีนเขายอดเขากับยอดเขาตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรตรงนี้ก็ไฮต่ำลงอันนี้ก็ต่ำลงมาเหมือนกันก็ไม่มีสัญญาณอะไรเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีสัญญาณจากตรงนี้เราก็ใช้จุดตัดเป็นสัญญาณตัดขึ้นกับตัดลงเป็นสัญญาณก็ได้แต่ตอนตัดลงเนี่ยคือการขายทำกำไรเนี่ยเราไม่รอตัดลงเราแค่ระหว่างที่วิ่งขึ้นไปมีกำไรเราก็เอาแล้วก็คือแท่งหดสั้นแท่งแรก นั้นนะเราจะมาดูในนี้ตัวตัดตัวขึ้นที่เร็วตรงนี้จะลงมาก่อนใช่ไหมเราก็ตรงนี้ตัดปุ๊บเราขายเลย เราจะไม่รอตรงนี้ตัดตรงนี้เป็นตัวลดนำ ไวกว่าตัวนี้นั้นหลังจากที่เราได้ของตรงนี้ตัดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะรอตรงนี้ตัดลง วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาทีนี้ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ก็ตัดลงแล้วใช่จุดนี้ไหมเราก็ต้องดูข้างบนประกอบตามไปด้วยนี่เราจะเล่นได้กี่รอบ1รอบลงมาซื้ออีก2รอบที่2เห็นไหมได้2รอบ ตอนจะออกเราค่อยมาดูตรงนี้อย่างนี้นะครับแต่ต้องสัมพันธ์ว่าตรงนี้มันมีทิศทางจะกลับไหมอย่างตรงนี้ไม่มีวี่แววเลยนะครับยังไม่มีวี่แววมันมีวี่แววเริ่มพอแท่งนี้ผ่านปุ๊บเส้นเขียวเริ่มโค้งงอไอ้นี่ต้องหดแล้วตัวนี้จะต้องตัดแล้ววิ่งเตรียมวิ่งลงมาข้างล่างแล้วจุดนั้นเราควรรีบทำกำไรนะครับ ประมาณแบบนี้ทีนี้ท่าไม้ตายที่ว่ายังมาไม่ถึงจุดนี้ใช่ไหมตรงนี้ทำโลเราไล่ไปทีละจุดเลยครับจุดไฮจุดโลลงมาตรงนี้ ระหว่างจุดนี้กับจุดนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นไงครับตรงนี้ max ตื้นกว่าตรงนี้เห็นไหมครับ max ลงมาลึกกว่าอันนี้ max ลงมาจากศูนย์ลงมาเนี่ยตื้นกว่า ไอ้ตรงนี้มันก็ตื้นกว่ามันก็ไม่มีสัญญาณ divergence ที่ว่าที่กำลังจะหาอยู่ถ้าจบก็ยังไม่อีกมันก็ขึ้นไปแล้วก็วิ่งกลับลงมาอีกตอนที่ขึ้นไปตรงนี้เห็นไหมจุดนี้เตี้ยกว่าจุดนี้ นี่เขาก็เตี้ยกว่าเห็นไหมครับตรงกันก็ยังไม่มีสัญญาณสวนทางอะไรกันเลยสัญญาณขัดแย้งกันยังไม่มีสิ่งที่เราจะหาจับผิดภาพตรงนี้คือการขัดแย้งกัน วิ่งลงมาโลตรงนี้ Low ตรงนี้นะครับ เราก็ดูสิ low นี้ถอยกลับไปขึ้นไปกับ low ตรงนี้เทียบกันตรงนี้ไม่มี divergence อะไรกันเลยแต่มันจะกลับตัวเทียบกับถ้าเทียบกับตัวนี้เห็นไหมครับตรงนี้ลงมา new low กว่าตัวนี้อีกแต่ จุดนี้ กับจุดนี้เห็นไหมครับ จุดนี้จากศูนย์ลงมานี่ น้อยกว่าจุดนี้เห็นไหมครับจุดนี้เป็นเขาใหญ่กว่าตรงนี้ตื้นกว่า การเกิดแบบนี้เนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น divergence นี่ divergence เกิดขึ้นแล้วจะมี2แบบ กับตัวตรงนี้ก็คือการพักเฉยๆหรือแนวโน้มลงสิ้นสุดแค่ตรงนี้เลย จะมีใครรู้ไหมไม่รู้ครับถ้าเรานับลูปไม่เป็นเราจะไม่รู้ แต่เป็นจุดเข้าได้เข้าไปปุ๊บขึ้นไปอ้าวมันทำท่าโค้งจะกลับตัดลงอีกแล้วพอเริ่มโค้งเห็นไหมครับเส้นเขียวตรงนี้ทำท่าจะโค้งไอ้ตรงนี้ก็ลงมาแล้วด้วยนะ ไอ้นี่วิ่งลงมาข้างล่างแล้วเห็นไหมครับมันเป็นจุดที่เราจะต้องออกจากตลาดแล้ว ส่งสัญญาณแล้ว แสดงว่ามันไม่ไปแม้ตรงนี้มันจะ ทำใดกับตรงนี้จริงเกิดขึ้นจริงก็เป็นแค่กลับบอกว่ากลับตัวเฉยๆแต่ยังไม่จบยังไม่ใช่ท่าจบเห็นไหมครับ มันเทียบกันกับตรงนี้ ทีนี้พอตรงนี้ปุ๊บขึ้นไป ตรงนี้เตี้ยกว่าไล่ไปทีละจุดเห็นไหมเตี้ยกว่า ตรงนี้สูงกว่าตรงนี้เตี้ยกว่าเขาตรงนี้ก็เตี้ยกว่ากับเขาลูกนี้เห็นไหมครับก็ไม่มีสัญญาณอีกมีตรงนี้เกิดตรงนี้หนึ่งจุดเข้าแล้วก็ต้องออกสั้นเพราะว่ามันยังไม่เบรกโครงสร้างกันนะครับถ้าตรงนี้จะขึ้นไปแล้ว จุดจบมันอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยตัวนี้จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆข้ามฝั่งข้างบนเลย เป็นแนวโน้มขาขึ้นมันต้องข้ามไปข้างบนมันจะไม่อยู่ข้างล่างใต้ศูนย์นะครับสังเกตตรงนี้ตรงนี้มันยังไม่พ้นศูนย์มันจะตัดอีกแล้วแสดงว่าเราต้องรีบทำกำไรไปก่อน หนึ่งรอบตรงนั้น ทีนี้ตรงนี้วิ่งลงมาอีก มาทำโลตรงนี้อีก จุดนี้เมื่อกี้ล่าสุดมาก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ เราก็ดูเส้นประเห็นไหมครับแนวนอนมันแทบจะเท่ากันนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ ลงมาแตะเกือบจะเท่ากันในตรงนี้แต่ว่าตรงนี้เป็นไง new low กว่าตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ก็เป็นสัญญาณแบบเมื่อกี้นี้อีกแล้วเหมือนจุดนี้เลยเป็นสัญญาณอีกแล้วจบไหมก็ยังไม่มีใครรู้อีกผมก็ไม่รู้นะครับแต่ตรงนี้เป็นสัญญาณเข้าได้อีก นะครับแต่ทีนี้พอเข้าไปเนี่ยตรงนี้มันเป็น sideway ออกข้างไปเลยระยะโอ้โหโอกาสทำกำไรน้อยมากนี่คือหนึ่งจุดที่เราจะเข้าไปตรงนี้นะครับเข้าไป ตัดลงตรงนี้อาจจะดูแล้วเอ้ยโอ้ตัดแท่งแรกตรงนี้เห็นไหมครับเราอาจจะได้แค่ตรงนี้นิดเดียวเองซึ่งโอกาสทำกำไรจากตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ได้น้อยมากแกปมันสั้นมากมันอาจจะไม่ทันกันนะถ้าเราเข้าตรงนี้นะครับ เราถึงต้องซอยทุนเราเอาไว้เห็นไหมครับ สมมุติถ้าเราเข้าตรงนี้ก็ไม่ได้ขาย โดนลากแล้วขาดทุนลงมามาถึงตรงนี้เข้าอีกหนึ่งดอกวิ่งมาไม่ได้ขายอีกอ้าวลงมาถึงจุดนี้เลย เห็นไหมครับตรงนี้พวกนี้เป็นสัญญาณนะครับจากจุดนี้ มาจุดนี้เห็นไหมครับเป็นสัญญาณ ตรงนี้เท่ากันตรงนี้ก็เป็นสัญญาณเกิดสัญญาณขึ้นครั้งที่1ครั้งที่2นี่ครั้งที่3ครับ เห็นไหมครับถึงว่าให้แบ่งเงิน3ก้อน มันอาจจะมีครั้งที่4ได้อีกนะตรงนี้ที่ตีดอะไรเงี้ยนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะ เห็นไหมครับ ถึงตรงนั้นกับตรงนี้มันจะไม่มากแล้ว มันใกล้ได้ไหมครับ เส้นเขียวมันบังคับไว้แล้ว มันใกล้แล้ว ตรงนี้ก็ส่งสัญญาณอีกเหมือนกันเพราะว่าอะไร จุดนี้ต่ำสุด แต่ตรงนี้ตื้นที่สุดเลยครับ เห็นไหมครับ กับจุดนี้เห็นไหมครับ เทียบกันอย่างนี้เห็นไหมครับ มันมีตรงนี้นิดหนึ่งไอ้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยขวางกันอยู่นิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรเราก็เทียบเอาอย่างนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับ ก็ให้รู้ว่าเนี่ยลงมาตื้นแล้ว อันนี้ก็นิวโลสุดแล้ว แต่ตรงนี้อาจจะยังไม่จบนะครับ เราก็ยังไม่มีใครรู้ครับว่าจบไหม เราต้องเช็คลูปในนี้ให้ครบอย่างนี้1 2 3 4 5อย่างนี้อ่ะ อย่างนี้อาจจะครบ สมมุติว่าถ้าครบตรงนี้ต้องวิ่งขึ้นไปเบรกตรงนี้ครับ ทดสอบอะไร ยอดนี้ เห็นไหมครับ แล้วมันเบรกยังไง ตรงนี้คือท่าไม้ตายเกิดขึ้นตรงนี้1จุดแล้วนะครับ เกิดขึ้น1จุด2จุด3จุดเห็นไหมครับท่าไม้ตายที่เราจะเข้าได้ครับ ทีนี้ ตรงนี้ ผมตีเส้นตรงนี้ไว้ที่ยอดนี้เป็นแนวต้านสำคัญเห็นไหมครับ มีจุดที่เด้งตรงนี้มาแล้วชนมาแล้วชนแล้วกลับดีดกลับเห็นไหมครับ มาแล้วดีดกลับขึ้นไป มาตรงนี้ดีดกลับแล้วกลับลงมาเห็นไหมครับ เป็นแนวต้านสำคัญเพราะฉะนั้นจุดที่มันจะขึ้นไปเนี่ย จากจุดนี้เนี่ย จะวิ่งขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าแนวโน้มตรงนี้จบ ตรงนี้จะวิ่งขึ้นข้ามไปฝั่งข้างบวกข้างบนเลย มีโอกาสจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ ต้องขึ้นไปแล้วไม่ลงมา break low ตรงนี้เลยนะครับ ลงมาได้อย่างเก่งเท่ากันนะครับ ทีนี้ตรงนี้หน้าตาจะเป็นยังไง ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อนาคตสมมุติถ้านะครับ ถ้าตรงนี้เป็นจุดที่สิ้นสุดแล้ว มันก็จะวิ่งขึ้นมาเห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมต่ำตรงนี้สูง เพราะฉะนั้นราคาตรงนี้จะต้อง สูงกว่าราคาตรงนี้ เห็นไหมครับ สูงกว่าราคาตรงนี้ เท่ากับตรงนี้สูงกว่าตรงนี้ ตรงนี้สูงกว่าตรงนี้ มันก็จะไปของมันได้เรื่อยๆแล้ว แล้วทีนี้ พอสูงเสร็จขึ้นไปยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องพัก มันก็ต้องพักลง ที่ตรงนี้พักลงใช่ไหมครับ มันควรที่มารับที่เส้นนี้อยู่ ลงมาแล้วเด้ง หรืออาจจะล้นมานิดหน่อยแล้วดีดกลับ หรือถ้าจะลงลึกเลยต้องมาไม่เกินเส้นนี้นะครับ ทีนี้ข้างล่างต้องทำยังไง ไอ้นี้ข้างล่างก็จะวิ่งลงมาครับ อาจจะลงมาเลยตรงนี้ไปด้วย เห็นไหมครับ ทีนี้ลงมา ลึกกว่าตรงนี้ แต่ตัวนี้ไม่เกินตรงนี้ มันก็จะส่งสัญญาณการกลับขึ้น มันก็จะกลับขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะสมมติถ้ามาเด้งแค่ตรงนี้นะครับ ก็จะวิ่งขึ้นไปอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะต้องเดินทางขึ้นต่อ เพราะว่าตรงนี้เป็นส่งสัญญาณแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ลง แต่อันนี้บอกว่าไม่ลง อันนี้ก็จะวิ่งขึ้นไป ทีนี้มันจะไปของมันเรื่อยๆ มีอะไรของมันไปเรื่อยๆตรงนี้ เห็นไหมครับ ยอดนี้ ตรงนี้ที่ตรงนี้วิ่งขึ้นอันนี้ก็วิ่งขึ้นเห็นไหมครับก็จะยังไม่เจอสัญญาณสวนกลับนะแต่ถ้าเราเจอเมื่อไหร่ สัญญาณฝั่งข้างบน พักลง ไอ้ข้างล่างก็ พักลง เทียบกันเห็นไหมครับโลกับโลตรงนี้โลนี้กับราคานี้ ทีนี้ วิ่งขึ้น แต่อันนี้ ไม่ขึ้น เห็นไหมครับอันนี้วิ่งขึ้น อันนี้ไม่ขึ้น ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะออกตลาดเพราะตรงนี้สัญญาณท่าไม้ตายเราเกิดขึ้น ทีนี้อันนี้ก็จะวิ่งลง อันนี้ก็จะวิ่ง ลงไปข้างล่าง อย่างนี้ เราจะออกตั้งแต่ตรงนี้เพราะว่าอะไรมีสัญญาณตรงนี้เกิดขึ้นเห็นไหมครับ อันนี้ขึ้นอันนี้ไม่ขึ้นแล้วมานะเราแวกนี้เราจะทำกำไรอันนี้ยกตัวอย่างแพทเทิร์นมันนะครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้เพราะฉะนั้นท่าไม้ตายข้างล่างก็คือตัวเนี้ย ไม่ลงแล้วลงมาแค่นี้ตื้นกว่าทางซีกซ้ายมือของมันแล้วราคาเป็น new low เป็นสัญญาณเข้าเสมอซึ่งสัญญาณนั้นจะเกิดการกลับตัวเฉยๆแล้วก็เดินทางลงต่อก็ได้ซึ่งมีได้ถึง3ครั้งอย่างน้อยเห็นไหมครับตรงนี้เกิดขึ้น3ครั้ง ถ้าครั้งนี้จบ มันจะขึ้นไปอย่างที่ว่าแบบนี้ตรงนี้ก็จะขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าเราไม่เห็นแบบนี้เราไม่เข้านะครับเราไม่เข้า ข้างบนไม่เจอแบบนี้เราไม่ออกอย่างนี้ยกเว้นเราเล่นเป็นรอบแบบนี้เป็นรอบแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นเส้น แนวโน้มขึ้นไปอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะลงมาเด้งที่เส้นลงมาเด้งที่เส้นถ้าเราก็จะตีเส้นนี้เอาไว้ มันจะไม่หลุดเส้นนี้เห็นไหมครับถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็แสดงว่าทิศทางมันจะเปลี่ยนแล้ว นั้นเราออกตั้งแต่ตรงนี้หมดรอบตัวนี้เราก็ไปรอให้มันลงให้จบถ้าเราจะเล่นฝั่งนี้มันจะกลายเป็นขึ้นสั้นลงยาวขึ้นสั้นลงยาวอีกแล้วเป็นรอบใหม่ นะครับรอบนี้จะทำกำไรได้เยอะหน่อยนี้ประมาณนี้นะครับในการเล่นท่าไม้ตายตามนี้วิธีการก็ไปฝึกดูครับตีเส้น low กับตีเส้น high แล้วก็ตีเส้น low ดู high ดู low ไล่ไป new low ตรงนี้ตรงนี้ไม่ new low ของมันเองอย่างนี้แล้ว เป็นสัญญาณเข้าเสมอตรงนี้มี1จุด2จุด3จุดอย่างนี้เลยนะ ถ้าเรานับขึ้นเป็นเราจะรู้ว่า2จุดนี้เราจะไม่เข้าเพราะมันยังไม่ครบ loop ตรงนี้มีความเป็นไปได้ในการที่จะครบ loop หรือถ้าจะมีก็ขาดอีกแค่1 loop ก็คือพักขึ้นไปเดี๋ยวลงอีกทีหนึ่งแค่นั้นเอง ไม่เกินนี้งั้นตรงนี้เป็นจุดแรกที่ควรจะเข้าไม่ใช่2จุดนี้แต่เรารู้ไหมไม่รู้ครับเราเข้าตรงนี้ก็ไม่ผิดเข้าตรงนี้ก็ไม่ผิดเข้าตรงนี้ก็ไม่ผิดเท่ากับเราจะมีทุนอยู่ตรงนี้1ก้อนตรงนี้1ก้อนตรงนี้1ก้อน พอผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยผ่านขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก้อนนี้กับก้อนนี้ก็ทำกำไรแล้วถูกไหมมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็ ก้อนนี้เขาก็เสมอตัว ขายทั้งหมดทั้ง3ก้อนก็กำไรใช่ไหมครับ หรือถ้าเราถือไปอีก กราฟเข้าทางเราจริงๆตรงนี้ขึ้นไป ถึงแถวนี้แถวนี้เป็นแนวต้านอยู่ชุดหนึ่ง จะมีแนวต้านอยู่แถวนี้ชุดหนึ่ง ขึ้นไปถึงตรงนี้ ขายทำกำไรทั้ง 3 ก้อนก็กำไรโขเลยนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ ต้องไปฝึกดูกันอย่างนี้ครับ ถ้าไม่เห็นภาพแบบนี้เราจะไม่เข้านะครับจำไว้ตรงนี้เป็นภาพจำนะครับ อันนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ